วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของบริษัท Top Up Tourist นะคะ บริษัท Top Up Tourist นะคะ เปิดมาแล้ว 9 ปีเต็มนะคะ แล้วก็มี ประธานกรรมการบริหารก็คือคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Top Up Tourist และเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS นะคะ สัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ ITS ก็คือแอปพลิเคชันอัจฉริยะนะคะ ก็คือการแบ่งปันโอกาสให้กับคนรากหญ้าหรือคนที่มีรายได้น้อย มาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS ด้วยเงินเพียง 1,313 บาทเริ่มต้นนะคะ ในไซส์เล็กสุดก็คือไซส์ S นะคะ แล้วสูงสุดไซส์ XL อยู่ที่ 16,083 บาทเท่านั้นเอง เมื่อท่านเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS แล้วนะคะ ท่านสามารถ ใช้นะคะสิทธิ์ในการเอาร้านค้าหรือสินค้าของท่านที่มีอยู่มาเชื่อมต่อกับระบบ ITS ของเราฟรีอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานบริการร้านค้าหรือที่พักโรงแรมรีสอร์ทนะคะ อาหารเสริมนะคะ หรือเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ร้านอาหารมากมายหลายร้านเลยนะคะ ที่มาเชื่อมต่อกับระบบของเรา แล้วเราก็จะได้รับโบนัสกลับคืนไปอีกด้วยนะคะ บริษัท Top Up Tourist นะคะทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์ม ITS และแอปพลิเคชัน เราทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายโดยจดทะเบียนนะคะ ขอใบอนุญาตขายตรงนะคะ จากสคบนะคะ เราทำธุรกิจขายตรงแบบ MLM หลายชั้นนะคะ คือ ระบบ Multi Level และ Network Marketing นะคะ เราจะรวบรวมเอาร้านค้าต่างๆไว้ในแอปพลิเคชันของเรานะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะมาซื้อหรือใช้บริการจากแอปพลิเคชัน ITS นี้ได้ แล้วท่านก็จะได้เงินกลับคืนมาอีกด้วยนะคะ นี่คือ แผนการตลาดนี่คือ เรื่องราวของบริษัท Top Up Tourist นะคะ แล้วบริษัท Top Up Tourist นะคะยังมีสถาบันสอนออนไลน์ฟรีอีกด้วยนะคะ โดยสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ เปิดสอนออนไลน์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21นาฬิกา30 นาทีนะคะ ท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ในช่วงไหนก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะเข้ามาเรียนรู้ท่านต้องโหลดแอป Zoom ก่อนนะคะ นี่คือความสวยงามของธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ สนใจติดต่อมาได้ที่โค้ชอาจารย์ตุลนะคะ 082 958 2946 ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย